จ้ามาเปิดลังสุ่มนะคะ โอเค
ไปสูงๆหน่อย
อืม
โอ้ยอันนี้หนักมากเลยอะไรวะเนี่ย
อืม เปิดลังสุ่มพร้อมกันนะคะ เบ็ดเบ็ดเตล็ดคาดเขียวอันนี้สิบเจ็ดโลเหรออ่ะ
หนักมากเลยอะ
ใช่ เบ็ดเตล็ดคาดเขียวลองดูนะคะอันนี้เป็นลังปิดมาจากญี่ปุ่นนะลังสุ่มนะคะ ลังสุ่ม ลูกค้าสั่งได้เลยนะคะหาของให้ได้อ่ะมาสุ่มให้ดูไปพร้อมๆกันเนาะเห็นไหมคะ ไม่นี่พ่อนี่นี่ผ้า ดาไลลามะสวยนะ สวยนะ อืม สวย นี่ แบบเอาไปแต่งบ้านเนาะ
อ่าแต่งบ้านแต่งร้าน
อืมใครที่ชอบงานญี่ปุ่นแท้ๆนะ
สไตล์มินิมอล
นี่นี่ น่ารัก
อืม
น่ารักนะนี่ลังที่เปิดไปเนี่ยที่แบบว่าเมื่อกี้เนี้ยแล้วถูกตัดเนาะเพราะว่าลงคลิปไม่ได้น่ารักแบบของน่ารักเยอะมากอ่ะลองเดี๋ยวจะขี้ให้ดูนะ
ตัวนี้อย่างสวยเลย
นี่ก็สวยอืมพับพับส่งมาก็ได้ประโยชน์เอง อ่าไม่แน่ใจว่ามันคือผ้าอะไรเนาะ
อันนี้ปีนักสัตว์
อันนี้ไม่เออผ้าผ้าประจำปีเนาะ โอเค อ่าอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะค่ะ เล่นเลยค่ะ อันนี้น่าจะไม่มีลาย นี้น่าจะไม่มีลาย
อันนี้เป็นแบบเอาไปเป็นประดับเป็นธงเป็นอะไรได้เนอะถ้าบ้านเราเนาะ
ใช่อันนี้ก็น่าจะไม่มีลาย
พวกร้าน
พวกร้านที่ใครเปิดเปิดอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ร้านกาแฟ ใช่ก็น่าก็จะ
น่าจะเอาไปใช้งานได้นะคะ
ออกแนวประมาณนั้นเลย
น่าจะไปแต่งร้านได้ อันนี้ก็เหมือนยันเหมือนอะไรเขาเลยนะ ก็จะเป็น อันนี้คือเบ็ดเตล็ดนะคะกิโลละร้อยกว่าบาท นะคะ กิโลละหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะเป็นลังสุ่มนะคะเลือกไม่ได้เราก็มาลุ้นเหมือนกันว่าจะ ว่าจะรอด รอดหรือว่า
โป๊ะปัง
เออจะโป๊ะปังหรือว่าจะยังไง อ่า
นี่ก็จะมีถุงเท้าถุงน่องใช่ไหม
อืม
ถุงน่อง
อ่า นี่ก็น่าจะเป็นกระจกนะคะ
ผ้า
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนผ้าชามัวเนี่ยค่ะ
อ่า
ใช่ไหม เขาก็ไม่รู้เรียกถูกไหม
ก็ผ้าซับน้ำอะนะผ้าเย็นผ้าอะไรเนี่ยเขาจะเอาไปชุบชุบกับน้ำเย็น
เออ อืม ใช่ แบบว่า
ไว้คลายร้อน
อ่าหรือว่าเราจะไปทำอะไรอืม
แต่บ้านเราก็เอามาเช็ดรถสิ จะรออะไร
อันนี้นี่นี่อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของลูกแบตอะแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรโยเนตปะ
อืม โยเน็ต
อ่า ยังไม่รู้ว่าทำอะไรนะ
มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ทำอะไรเกี่ยวกับ
อืม
เกี่ยวกับการกีฬาอะไรเนาะ
เออ นี่อุ้ย จะแตกไหมเนี่ยมองไม่เห็น อะไรเนี่ย หมีเหรอคะ กับแก้ว อ๋อมีอีกนะ มีหมีอีกนะ ในนี้เขาใส่กันแตกมาให้เนี่ย เนี่ยใส่มาในกล่องแล้วต้องแยกไว้ข้างนอก น่ารักไหมแต่งบ้าน อ่า
แล้วก็เอาเอาเทียนไง เอาเทียนใส่ไปข้างในแล้วก็จุดเทียนหอม
อ่า แล้วก็จะมี อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นกล่องใส่ของนะคะ สวยๆเลยนะเนี่ย อ๋อ นี่มันใส่ดิสด้วยนะ
นี่
เป็นกล่องใส่ดิส
แล้วก็พอครอบครอบเทียนหอมปุ๊บแล้วก็เอาหมีแขวนในตรงนี้
อืม อืม
อ้าว
เอาข้างบนดีกว่าค่ะ หรือว่าจะใส่นี้ หรือว่าจะใส่หลังนี้ อันนี้ที่แขวนของแต่ว่าเป็นเหล็กสวยนะ นะ แข็งแรงมากๆอืม อ๋อ มันหนักไอ้นี่แหละพ่อมัน อืม
อัลบั้มรูป
อืม
เป็นเซตอัลบั้ม แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเอาไว้ใส่
อืม ใช่
รูปรูปถ่าย
เดี๋ยวอันนี้คลิปนี้จะเอาไปลง YouTube ดีกว่า เพราะว่ามันเป็นคลิปยาว ถ้าลงเรียวแล้วมันจะ มันตัด
ลงไม่ได้ครับ
อืมมันตัดเราเป็นท่อนๆ โอเค
ใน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 หนึ่งในหนึ่งเซตนี่มีหลายอันมาก
นี่
ตัวนี้ตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ
ไม่ได้จำชื่อไม่ได้ แต่รู้ว่ามันน่ารักส่งมาค่ะส่งมา
อันนี้ก็ได้อัลบั้มรูป
อืมมันก็จะเป็นงานกระจุกกระจิก อาจจะเจอเครื่องประดับบ้าง แว่นตากระเป๋าสตางค์หรือว่าอะไรมันก็จะปะปนกันนะคะ ส่วนใหญ่มัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นของแบบกระจุกกระจิกซะมาก
แต่ก็งานที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยอย่างอย่างนี้ก็ยังเป็นงานที่ยังไม่ได้ใช้
ใช่ งานใหม่
นี่ก็เอาไว้แขวนแขวนผ้าเนาะ
อืม อันนี้ขอดูหน่อยนะ มันคืออะไรอยากรู้ อ๋อ ที่เย็บผ้า แบบพกพา ถ้าเกิดไปไหนเงี้ย เราก็ตอนนี้ไปเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเราก็เย็บได้ เก็บงาน ดีค่ะ
กล่องนาฬิกา
อืม กรอบ cover
อ่าเป็นเคสสมาร์ทวอทช์
อืม เมื่อเมื่อกี้ก็มีสายนะ สายนาฬิกา
อืม เป็นเคส
อืม ส่วนใหญ่เป็นของที่ใช้ชีวิตประจำวันของคนญี่ปุ่นเนาะ กระโปรงกระเป๋าผ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่อยากรู้จังว่าอะไร ขอแอบดูหน่อย อะไรอ่ะ สวยอ่ะ สวยอ่ะ
เป็นเซตผ้า เซตผ้าขนหนู
อืม
เซตผ้าเช็ดตัวนะครับ ก็มีจะเป็นไอตัวแมวตัวใหญ่เนี่ยก็จะผืนใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีผืนเล็ก สองผืน สามผืนนี่ ครบเซตเลย แบรนด์นี้
ใช่
เป็นคอลเลกชันเขา
น่ารักมาก
ใช่
อืม นี่ก็เป็นของใช้ทั่วๆไปนะคะ อันนี้เป็นลัง เป็นลังเก็บของแบบที่พับได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ ใส่ก้นไป มันน้องก็จะแข็งนะคะ โอเค อืม สวยนะ
ถุงเท้าแบบ
อืม
เปิดหน้าเท้าเปิดหลังเท้า
ใช่เออพอดีในแปรงสีฟันเราไปได้เลยเนี่ยต้องไปซื้อ อุ้ยนี่ปลอกหมอนเหรอเนี่ย นี่ ว้าว นี่น่าจะเป็นผ้าปูเนี่ย ผ้าคลุมอ่ะ
อ่า topper นะ
ใช่ สวยเลย งาน
topper ที่นอน
ใช่
ใช่ใช่
นะนะ
น่าจะใช่
อืม
สีสวยด้วย
ใช่ สวย สีดี
งานผ้านะครับ
อืม
นี่เป็น แผ่นรองเมาส์
อืม ใช่ แผ่นใหญ่
กันดั้ม เอชจี
ใช่ สวยนะ
อาร์ เอ็กซ์ สิบหรือเปล่า
อืม
โอ้ยูนิคอร์นกันดั้มอย่างเท่เลยนะแผ่นรองเมาส์อย่างเท่เลย
อืม อืม ออมสิน
อันนี้เซ็ตผ้าเมื่อกี้
อืม
นี่น่าจะเป็นชุดที่เข้าชุดกัน
ของเขาเหรอ อืม อันนี้เป็นเป็นเบนไดหมดเลยอะพ่อ อันนี้ อันนี้คืออะไรอะ
แผ่นรองเมาส์
แผ่นรองทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่นี่ไง
ส่งมาทางนี้ก็ได้นะ
แผ่นรองเมาส์
คือแล้วแต่มาชอบลายไหนก็มาเลือกเอา
ใช่นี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 ่
ตัวละครหลากหลาย อืม
เยอะมาก
ใช่ ตัวละครเยอะ หลากหลาย
กันดั้มโหทุนสวยเลยเนี่ยกันดั้มอ่ะ
นี่อันนี้ อันนี้ เอออันนี้ก็สวยนะ เนี่ย
อืม
เนี่ย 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 อุ้ย สวยนะเนี่ย เนาะ
ใช่ใช่
อืม โอ้ข้างบนนู้นแล้วล่ะ อืมค่ะ สวย นี่มีเพียบเลย อันนี้ไอ้มดแดง
มดแดงมดแดง
อืม ยุคเก้าศูนย์ชอบมดแดง อ่ะแต่ถ้าเด็ก เด็กยุคใหม่ก็ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่
นี่
พิก้าพิก้า
อ่า อันนี้มันมันยุคนี่แล้ว นี่นี่ดูยุคนี้ นี่มันต้องเข้ากับสมัยนี้ นี่รอ นี่
<laughs>
นี่
อืม
อ่ะ
ใช่คาวาอี้คาวาอี้อย่างนี้โอ้โหดูสิ จะเซ็กซี่ไปไหนนะเธอ
อืม เนี่ย ดูดิ มา หล่อทุกคนอันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเหมือนปลอกหมอนนะเนี่ย เนี่ยปลอกหมอนแต่สวยนะเนี่ย
นี่ผ้า
อืม เฮ้ยหล่อ หล่อแบบการ์ตูนเลยอ่ะ
ผ้าดีมากเลยนะ
อืม
ข้างหลังเป็นแบบเนี่ยอ่าอะไรนะเขาเรียกไอ ไมโครไฟเบอร์ใช่ไหม
ว้าว นี่ ผู้ชายหล่อ
อันนี้มีสำหรับ เราสาวๆมาบ้างนะสำหรับสาวๆเพราะว่าปกติจะมีแต่สำหรับ
อืม
หนุ่มๆ
หนุ่มๆนี่หล่อตั้งหลาย อันนี้ผืนใหญ่เลยแบบผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่เบ้อเร่อเลย ผู้ชายหล่อทั้งแก๊ง
อืม
อันนี้ก็ผู้ชาย อืม อือหือ
ลองเมาส์ ไปลองคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยนะอุ้ยตัวนี้ยังเท่เลยอ่ะ โหแปะข้างฝาบ้าน
ใช่
แต่งร้านได้เลยอ่ะดูสิแผ่นเนี้ย
อืม ถ้าใครแบบเปิดร้านให้เป็นนั่นนะเฮ้ย
เห็นไหม
อะไรเนี่ย
มันพีช
ใช่ สวย
เป็นฉาก
ฉาก
ฉากพับ
เอาละเอาไปแต่งกับอะไรนะ หุ่นยนต์อะเอาไป
ฉากพับอืม
โมเดลเขาอะ สวย อ่า อันนี้เป็นเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝน
เพราะว่ามีหน้ากากด้วย อันนี้
เสื้อกับกางเกง
กางเกงด้วยค่ะเนี่ยนะ
กระเป๋ามีไหม
<coughs> เหมือนเมื่อกี้ <coughs> ได้ไปใบดำๆจำไม่ได้แล้วหาไม่เจอ นี่ป่ะ
นี่
โอ้ยลายมันเลยจะจุดเด่นขนาดนั้น
ไม่ใช่
เป็นพวกประมาณนี้นะคะ เจอเดี๋ยวจะมาอุ้ยอันนี้อะไรตกแต่งปีใหม่เหรอ อุ้ยกระเป๋า โอเคหมดอันนี้ก็
เอานี่ กระเป๋าสะพายใบน้อย
ใช่ของอะไรอ่ะ อ๋อนี่จะให้ดูพัตเตอร์คอแมน
อืม
นี่
มาก่อนได้ก่อนเด้อรีบมากันนะ
นี่นี่ อันนี้เป็นกิฟต์ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ให้ดู กิฟต์จากญี่ปุ่นนะขายที่ญี่ปุ่นแบบห้าร้อยเยนพันเยนสองพันเยนนะคะที่ขายใช่คือมันคุณภาพมันต่างกับจากบ้านเราเนาะ
ราคาดีมาก บ้านเราก็ดีนะแต่บ้านเขาก็ดี
ใช่เขาจะเหมือนแบบอีกตัวหนึ่งอะราราคาคุณภาพเขาดีมากอะเห็นไหม
มีหลายแนวหลายแบบ
อืม
คลิปติดผม นะครับสำหรับสาวๆใครชอบเข้ามาดูได้เลย
ใช่ อืม อันนี้เป็นเหมือนผ้าเช็ดแว่นนะคะ อืม เนาะ อันนี้เป็นเหมือนผ้าเช็ดแว่นเช็ดอะไรประมาณนี้ อันนี้กระเป๋า เนี่ยนะอุ้ยนี่กระเป๋าเก๋อะน่ารักดีแบบ อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นภูเขาเนี่ยแบบนี้นะคะ เก๋ๆนะ ค่ะ น้องคุโรมินี่แบดแบดอันนี้แบดแบดนะเป็นกระเป๋าเหมือนกันแบดแบดน่ารักมาก แล้วก็มีนี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเป๋าเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะกระเป๋าผ้าแต่ตลาดเนาะ แล้วก็กระเป๋าเก็บดินทรงดินสออะไรก็ว่ากันไปนะคะกระเป๋าเครื่องประดับเมื่อกี้ก็มี Tiffany and Co ด้วยนะนี่ นี่อะไรอันนี้เหมือนเลนเลยนะอ๋อลวด โอเค ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันที่ร้านของญี่ปุ่นมือสองนครสวรรค์นะคะ สอบถามเส้นทางร้าน ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สาม นะคะ เดี๋ยวจะเปิดออกหมดเนาะนี่เยอะเลย เยอะแยะมาก กองจากตรงนี้นะคะ ให้ดูคร่าวๆว่างานก็จะประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ